สวัสดีค่ะ วีโอเอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณทรงพจน์สุภาผลร่วมดำเนินรายการนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ สสอเมริกันผ่านงบ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ช่วยเหลืออิสราเอล ยูเครนและไต้หวัน ผู้นำอิสราเอลเผยเตรียมถล่มฮามาสหนักขึ้นหลังโจมตีราฟาฆ่า ยี่สิบสอง ชีวิต รัสเซียขู่สหรัฐอาจขายหน้าเหมือนสงครามเวียดนามและอัฟกานิสถานหากช่วยยูเครนต่อไป ชายแดนแม่สอดระอุเมื่อทหารเมียนมารบกลุ่มต่อต้าน ด้านไทยเตือนระวังลุกลาม ส่วนเสริมข่าววันนี้บ้านใต้มหาสมุทรช่วยนักวิทยาศาสตร์ไขปริศนาโลกใต้ทะเลลึก และส่งท้ายกันด้วย แมดิสัน แคสทีน นักเตะลูกครึ่งไทยอเมริกัน พร้อมช่วยไทยลุยศึกบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันที่สหรัฐแต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับประเด็นความช่วยเหลือด้านความมั่นคงต่างประเทศนะคะ
ครับ
คุณทรงพจน์
ใช่ครับก็มีการถกเถียงกันมานานในรัฐสภานะครับ ในที่สุดก็มีการผ่านร่างกฎหมายนะฮะช่วยเหลือหลายประเทศด้วยกันนะครับ
ค่ะ
จากสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่ลงมติเมื่อวันเสาร์นะครับ รับรองร่างกฎหมายมาตรการช่วยเหลือยูเครน อิสราเอล รวมไปถึงไต้หวันด้วยนะครับ มูลค่ารวม เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หลังจากที่ผ่านกระบวนการทางรัฐสภามาอย่างยาวนานนะครับ ร่างกฎหมายดังกล่าวรวมถึงเงินช่วยเหลือ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ให้แก่รัฐบาลยูเครนเพื่อ ใช้ใน
And the nays are fifty.
การรับมือการรุกรานของรัสเซีย รวมกับ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ให้แก่อิสราเอล และ การช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมให้แก่ประชาชนในพื้นที่ความขัดแย้งซึ่งรวมถึงกาซาด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีก แปดพัน ล้านดอลลาร์ให้แก่ประเทศในแถบอินโดแปซิฟิกรวมถึงไต้หวัน ประธานาธิบดีโจไบเดนมีแถลงการณ์เมื่อวันเสาร์นะครับแสดงความยินดีที่ทั้งสองพรรคร่วมกันผ่านร่างกฎหมายความช่วยเหลือฉบับนี้ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งทางด้านความมั่นคงและเป็นการส่งสัญญาณถึงความเป็นผู้นำของอเมริกาบนเวทีโลก ประธานาธิบดีไบเดนยังเร่งเร้าให้วุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมายฉบับเดียวกันนี้เช่นกันเพื่อดำเนินการจัดส่งอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆให้กับยูเครนได้ในทันทีโดยคาดว่าวุฒิสมาชิกอเมริกันจะพิจารณากฎหมายนี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับก่อนที่จะส่งให้ไบเดนลงนามรับรองต่อไป สวชักชูเมอร์นะครับผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐยืนยันว่าสภาสูงจะเริ่มลงมติในวันอังคารและว่าพันธมิตรของเราในยูเครนองค์การนาโตอิสราเอลและประชาชนทั่วโลกที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถวางใจได้ว่าอเมริกาจะจะส่งไปให้อย่างทั่วถึงอีกครั้งนะครับ คราวนี้มาดูนะฮะที่ร่างกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเมื่อวันเสาร์นั้นมีสี่ฉบับด้วยกันนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ฉบับแรก ระบุถึงบริษัท ByteDance เจ้าของสื่อสังคมออนไลน์ TikTok ต้องขายหุ้นทั้งหมดใน TikTok ภายในเวลา หนึ่ง ปี ไม่เช่นนั้น TikTok จะถูกห้ามใช้ในสหรัฐนะครับ นอกจากนี้ยังมีการให้อำนาจแก่ประธานาธิบดีสหรัฐในการกำหนดมาตรการลงโทษชุดใหม่ต่อรัสเซียและอิหร่านด้วย ร่างกฎหมายฉบับที่สองนะครับก็คือการจัดหางบประมาณ แปดพัน ล้านดอลลาร์สำหรับประเทศในแถบอินโดแปซิฟิกรวมทั้งไต้หวันเพื่อรับมือกับการขยายอิทธิพลของจีน ร่างกฎหมายฉบับที่สามคือการให้ความช่วยเหลือแก่ยูเครนมูลค่า หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับเพื่อรับมือการรุกรานของรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นฉบับที่สำคัญที่สุดมีการ กันงบประมาณส่วนนี้มากที่สุดนะครับและร่างกฎหมายฉบับที่สี่คืองบประมาณช่วยเหลืออิสราเอลมูลค่า สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์รวมถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่กาซา เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์อยู่ในร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับหลังจากที่สภาล่างผ่านร่างกฎหมายทั้งสี่ฉบับแล้วประธานาธิบดียูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็กล่าวแสดงความขอบคุณต่อสสอเมริกันจากทั้งสองพรรคนะครับรวมทั้งสสไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐจากพรรครีพับลิกันที่เป็นผู้ผลักดันให้มีการลงมติในสภาล่างของสหรัฐแม้ว่าจะมีเสียงต่อต้านจากสมาชิกพรรครีพับลิกันบางส่วนที่ขู่ว่าจะกดดันให้ขับสสไมค์จอห์นสันออกจากตำแหน่งหากการลงมติยังเดินหน้าต่อไปนะครับคุณนิติการ
ค่ะ ขยับมาที่อิสราเอลกันบ้างนะคะ ก็ยังเดินหน้าโจมตีเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาในช่วงข้ามคืนนะคะฆ่าชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบสอง รายค่ะ โดย สิบแปด คนในนั้นเป็นเด็ก อ้างอิงจากกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยกลุ่มฮามาสในช่วงที่สหรัฐเพิ่งจะมีมติเห็นชอบความช่วยเหลืออิสราเอลในสภาผู้แทนราษฎรไปนะคะอิสราเอลระดมโจมตีทางอากาศในราฟานะคะที่พักพิงสุดท้ายของชาวปาเลสไตน์กว่าครึ่งหนึ่งในกาซาและเดินหน้าโจมตีภาคพื้นดินต่อกลุ่มติดอาวุธฮามาสในราฟาแม้ว่าจะเผชิญกับเสียงคัดค้านจากนานาประเทศรวมถึงสหรัฐก็ตามในวันอาทิตย์กองทัพอิสราเอลสังหารชาวปาเลสไตน์อีกสองรายที่ด่านตรวจในเวสต์แบงก์ซึ่งอ้างว่ามีผู้เสียชีวิตนั้นมีปืนและมีดในครอบครองแต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขกาซา ระบุว่าผู้เสียชีวิตสองรายนี้อายุ สิบแปด และ สิบเก้า ปีและมาจากครอบครัวเดียวกันและไม่มีทหารอิสราเอลบาดเจ็บในพื้นที่ดังกล่าวส่วนสภาเสี้ยววงเดือนแดงปาเลสไตน์เผยว่าพบร่างผู้เสียชีวิต สิบสี่ รายที่ค่ายผู้อพยพนูชัมส์ในเวสต์แบงก์หลังการบุกค้นค่ายดังกล่าวของกองทัพอิสราเอลเมื่อวันพฤหัสบดีซึ่งทางกองทัพอิสราเอลก็ระบุว่าได้สังหารกลุ่มติดอาวุธ สิบสี่ รายและจับกุมผู้ต้องสงสัยอีก แปด คนในค่ายผู้อพยพนี้โดยมีทหารอิสราเอลบาดเจ็บกว่า สิบ นายนะคะ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูระบุในแถลงการณ์ค่ะว่าในอีกไม่กี่วันนี้ เราจะเพิ่มแรงกดดันทางการเมืองและการทหารต่อฮามาสเพราะนี่คือหนทางเดียวในการนำตัวประกันกลับบ้านและนำมาซึ่งชัยชนะของเราเราจะถล่มโจมตีฮามาสมากขึ้นเร็วๆนี้โดยที่ไม่ได้ลงรายละเอียดใดๆเพิ่มเติมนะคะสงครามอิสราเอลฮามาสดำเนินเข้าสู่เดือนที่เจ็ดฆ่าชีวิตชาวปาเลสไตน์ไปแล้วกว่า สามหมื่นสี่พัน คนและบาดเจ็บอีก เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ คนอ้างอิงจากกระทรวงสาธารณสุขกาซาโดยผู้เสียชีวิตราวสองในสามนั้นเป็นผู้หญิงและเด็กค่ะขณะที่ความช่วยเหลืออิสราเอลรอบใหม่ที่สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐมีมติเห็นชอบเมื่อวันเสาร์นั้นครอบคลุมความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซา เก้าพัน ล้านดอลลาร์โดยความขัดแย้งในตะวันออกกลางตอนนี้ที่เริ่มต้นมาจากคู่กรณีอย่างอิสราเอลและฮามาสเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อนได้จุดชนวนความไม่สงบให้ลุกลามไปในหลายพื้นที่ในตะวันออกกลางนะคะซึ่งล่าสุดก็คืออิสราเอลและอิหร่านที่มีการปะทะกันโดยตรงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่ามกลางความกังวลว่าสงครามจะลุกลามไปทั่วภูมิภาคตะวันออกกลางค่ะคุณทรงพจน์
ครับไปกันต่อที่สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนบ้างนะครับหลังจากที่ทางสภาล่างสหรัฐเนี่ยได้รับรองร่างกฎหมายนะฮะที่จะให้เงินช่วยเหลือยูเครนเป็นมูลค่าถึง หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับประธานาธิบดียูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ออกมาแสดงความขอบคุณนะครับแล้วก็บอกว่าสหรัฐเนี่ยมอบโอกาสคว้าชัยชนะเหนือรัสเซียให้แก่ยูเครนด้วยนะครับ ส่วนทางรัสเซียเองนะฮะก็ออกมาเตือนว่าสหรัฐอาจจะต้องอับอายในสงครามยูเครนเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับสงครามเวียดนามและอัฟกานิสถานนะครับหากยังเดินหน้าสนับสนุนรัฐบาลกรุงเคียฟ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ย้ำนะครับว่าประเทศนั้นยังคงมีโอกาสคว้าชัยเหนือรัสเซียด้วยความช่วยเหลือรอบใหม่จากสหรัฐ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าการสนับสนุนนี้จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพจากนั้นเราก็ต้องทำให้เร็วที่สุดเพื่อให้ความช่วยเหลือถึงมือเหล่าทหารแนวหน้า ไม่ใช่อีกหกเดือนข้างหน้านะครับก็คือจะต้องให้ถึงในทันทีผู้นำยูเครนย้ำด้วยว่าต้องการอาวุธพิสัยไกลเพื่อลดความสูญเสียที่แนวหน้ารวมทั้งระบบป้องกันตนเองทางอากาศและเมื่อสื่อถามนะครับว่าความช่วยเหลือนี้จะทำให้ยูเครนชนะสงครามได้หรือแค่ซื้อเวลาไปเท่านั้นประธานาธิบดีเซเลนสกี้เขาบอกนะครับว่าขึ้นอยู่กับว่าจะได้อาวุธถึงสนามรบเมื่อใดนะครับเมื่อวันเสาร์อย่างที่รายงานไปนะครับสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็ผ่านงบประมาณความช่วยเหลือให้แก่ยูเครนเป็นมูลค่าถึง หกหมื่น หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ทางสหรัฐถือเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อยูเครนในภาวะสงครามนะครับซึ่งการอนุมัติความช่วยเหลือเพิ่มเติมนี้ก็อาจจะช่วยช่วยให้กองทัพยูเครนยังสามารถไปต่อในสงครามที่ดำเนินมากว่าสองปีได้นะครับส่วนทาง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมาเรียซาคาโรวาก็ให้ความเห็นว่าการผ่านร่างกฎหมายของรัฐสภาสหรัฐที่จัดหาความช่วยเหลือให้แก่ยูเครนและไต้หวันและอิสราเอลนั้นจะยิ่งทำให้วิกฤตทั่วโลกรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ว่าความช่วยเหลือรอบใหม่ของสหรัฐเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนแล้วว่าสหรัฐต้องการให้ยูเครนต่อสู้ต่อสู้จนถึงหยดสุดท้ายซึ่งรวมถึงการโจมตีพลเมืองในดินแดนในอธิปไตยของรัสเซียด้วยเธอกล่าวด้วยนะครับว่าการที่รัฐบาลกรุงวอชิงตันดำดิ่งลึกลงไปในสงครามลูกผสมกับรัสเซียจะกลายเป็นความล้มเหลวอันน่าอับอายแก่สหรัฐเฉกเช่นในเวียดนามและอัฟกานิสถานและรัสเซียจะมอบการตอบโต้อย่างเด็ดเดี่ยวและไม่มีเงื่อนไขกับท่าทีของสหรัฐที่เข้ามาเกี่ยวข้องในสงครามยูเครนมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยนะครับพูดถึงสงครามเวียดนามนะครับช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า สหรัฐสูญเสียกำลังทหารไปมากกว่า ห้าหมื่นแปดพัน นายนะครับจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของสหรัฐนะครับและพลเรือนเวียดนามหลายแสนหลายแสนคนถูกสังหารส่วนในสงครามในอัฟกานิสถานนะครับช่วงปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สหรัฐสูญเสียทหาร สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า นายและกว่า สองพัน นายบาดเจ็บในความขัดแย้งที่จบลงด้วยการถอนทหารและคืนอำนาจให้กับกลุ่มตาลิบันในท้ายที่สุดนะครับส่วนสหภาพโซเวียตสูญเสียกำลังพล หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนในสงครามอัฟกานิสถานช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับคุณนิติการครับ
ค่ะขยับกันไปที่เอเชียกันบ้างนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้เดินทางถึงกัมพูชาแล้วเมื่อวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นนะคะระหว่างการเยือนพันธมิตรอาเซียนที่ใกล้ชิดที่สุดของจีนเป็นเวลาสามวันด้วยกันนะคะโดยรัฐมนตรีหวังมีกำหนดการหารือกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเนตและและฮุนเซนซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานสมาชิกวุฒิสภาหลังก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำประเทศที่ครองอำนาจยาวนานสามสิบแปดปีและส่งมอบหน้าที่นี้ให้กับบุตรชายเมื่อปีที่แล้วนอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนยังมีกำหนดการเข้าเฝ้ากษัตริย์นโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชาในโอกาสนี้ด้วยนะคะการเยือนกัมพูชาของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนในรอบนี้เป็นพิกัดสุดท้ายของการเยือนสามประเทศก็คืออินโดนีเซียและปาปัวนิวกินีและเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลเรื่องโครงการลงทุนใหญ่ของจีนสองโครงการในกัมพูชาค่ะคือแผนการขุดคลองและฐานทัพเรือซึ่งผู้วิจารณ์ต่างมองว่าแผนลงทุนขนาดใหญ่นี้จะช่วยเสริมสร้างผลประโยชน์ด้านการทหารให้กับจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยกัมพูชาย้ำถึงความมุ่งมั่นในการเดินหน้าโครงการขุดคลองฝูหนานเป็นระยะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มูลค่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ที่เชื่อมต่อกรุงพนมเปญของกัมพูชาไปยังอ่าวไทย ซึ่งสร้างความกังวลให้กับเวียดนามนะคะ ที่มองว่าการขุดคลองดังกล่าวจะทำให้จีนเคลื่อนย้ายกองทัพมาใกล้กับชายฝั่งตอนใต้ของเวียดนาม ที่มีประเด็นขัดแย้งในทะเลจีนใต้ได้ง่ายขึ้น ส่วนสหรัฐมองเรื่องประเด็นความโปร่งใสของรัฐบาลกัมพูชาในโครงการดังกล่าว โดยโฆษกสถานทูตสหรัฐประจำกรุงพนมเปญเวสลีย์โฮเซอร์ ให้ทัศนะกับ วี โอ เอ ค่ะว่าชาวกัมพูชาและประชาชนในประเทศเพื่อนบ้าน จะได้ประโยชน์จากความโปร่งใสของการลงทุนขนาดใหญ่นี้ ส่วนอีกโครงการใหญ่ที่ได้รับการจับตามองก็คือฐานทัพเรือเรียมบนอ่าวไทยนะคะ ที่สหรัฐและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงบางรายเห็นว่าเป็นโครงการที่ใช้สนับสนุนยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือปักกิ่งในทะเลจีนใต้โดยเฉพาะแม้ว่ากัมพูชาจะออกโรงปฏิเสธในเรื่องดังกล่าวก็ตาม จีนเป็นพันธมิตรและผู้ที่มีบทบาทสำคัญกับกัมพูชาในมิติของเศรษฐกิจประเทศนะคะ ในแง่ของโครงการลงทุนจีนที่มีเป็นจำนวนมากทั้งโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็การลงทุนภาคเอกชนจากจีนที่หลั่งไหลเข้ามา โดยภาระหนี้ต่างประเทศกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ราว หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ของกัมพูชานั้นมาจากจีนนะคะ ส่วนเรื่องนโยบายจีนของกัมพูชาในยุคของฮุนมาเนตนั้นไม่มีสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงจากนโยบายที่เคยเป็นในยุคของฮุนเซนผู้เป็นบิดาของเขาค่ะ คุณทรงพจน์ค่ะ
ครับไปกันที่พื้นที่พรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมานะครับตรงอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับซึ่งเกิดการสู้รบต่อเนื่องนะฮะแล้วก็มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังนะครับจากการ
ค่ะ
บอกเล่าของพยานในเหตุการณ์นะครับนอกจากนี้ก็มีรายงานว่ามีประชาชนเมียนมาประมาณ สามพัน คนที่ทะลักเข้ามาที่ประเทศไทยด้วยนะฮะเพื่อลี้ภัย ทางสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่ากองกำลังพันธมิตรระหว่างกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาและกลุ่มชาติพันธุ์ยึดเมืองเมียวดีนะฮะตรงพรมแดนติดกับไทยไว้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถือเป็นความเสียหายอย่างหนักต่อกองทัพเมียนมานะครับซึ่งมีอาวุธยุทโธปกรณ์ดีกว่าด้วยและเป็นบททดสอบสำคัญของรัฐบาลทหารนะครับ รายงานบอกนะครับบอกว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย บอกว่ากลุ่มแข็งข้อต่อต้านใช้ปืนกล สี่สิบ มม นะฮะและโดรนทิ้งระเบิดราว ยี่สิบ ลูกโจมตีใส่ทหารเมียนมาราว สองร้อย คนที่ล่าถอยออกจากพื้นที่เมืองเมียวดีและค่ายทหารต่างๆตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนนะครับ สื่อของทางการเมียนมา เอ็ม อาร์ ที วี รายงานว่ากลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ใช้ปืนใหญ่และระเบิดโจมตีใส่กองทัพเมียนมาขณะที่กองทัพตอบโต้ด้วยการโจมตีทางอากาศซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่กลุ่มแข็งข้อต่อต้านจนต้องล่าถอยไป ทางด้านนายกรัฐมนตรีไทยเศรษฐาทวีสินบอกนะครับว่ากำลังจับตามองสถานการณ์ในเมียนมาอย่างใกล้ชิดและพร้อมจัดหาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหากจำเป็นโดยข้อมูลจากกองทัพไทยชี้ว่ามีประชาชนเมียนมาที่ลี้ภัยข้ามพรมแดนเข้ามาที่อำเภอแม่สอดเมื่อวันเสาร์ราว สามพันยี่สิบเจ็ด คน นายกเศรษฐากล่าวด้วยนะครับว่าตนได้สั่งการให้หน่วยงานต่างๆของไทยเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ในเมียนมารวมทั้งตนเองนั้นมีแผนจะเดินทางไปอำเภอแม่สอดในวันอังคารนี้ด้วยนะครับ ส่วนทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยนะครับนิกรเดชพลางกูลกล่าวว่าได้แจ้งไปยังสถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทยแล้วว่าให้ใช้ความระมัดระวังเพื่อไม่ให้การต่อสู้ลุกลามเข้ามาในเขตดินแดนในการปกครองและน่านฟ้าของไทยหรือกระทบต่อความปลอดภัยของประชาชนตามแนวพรมแดนพร้อมแสดงความหวังว่าสถานการณ์จะกลับสู่ปกติในเร็ววันนี้นะครับ เหตุการณ์กองกำลังแข็งข้อต่อต้านยึดเมืองเมียวดีและค่ายทหารใกล้เคียงนั้นถือเป็นความถดถอยและบททดสอบของรัฐบาลทหารนับตั้งแต่ยึดอำนาจเมื่อสามปีก่อนท่ามกลางแรงกดดันและมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจจากชาติตะวันตกนะครับโดยเมืองเมียวดีนะฮะถือเป็นแหล่งรายได้ด้านภาษีที่สำคัญของรัฐบาลทหารเมียนมานะครับมีการซื้อขายสินค้าผ่านเมืองชายแดนนี้เป็นมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับคุณนิติการ
ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ เข้าไปติดตามเราผ่านทางช่องทางหลากหลายนะคะ เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม นะคะ Facebook Instagram X และ YouTube และเรายังมี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ ไปที่สภาพอากาศในจีนกันบ้างนะคะ ทางจีนประกาศแผนรับมือเหตุฉุกเฉินเพื่อปกป้องประชาชนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านคนที่จะได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่ในมณฑลกวางตุ้งนะคะ โดยสื่อ ซี ซี ที วี ของจีนรายงานเมื่อวันอาทิตย์ว่าเจ้าหน้าที่อุตุนิยมวิทยาในกวางตุ้งของจีนนั้นได้เตือนว่าพื้นที่แม่น้ำซีเจียงและเป่ยเจียงมีระดับที่สูงเกินปกติและมีและทางหน่วยงานบริหารจัดการน้ำของจีนประกาศเตือนภัยน้ำท่วมใหญ่แล้วนะคะ และขอให้ทุกภาคส่วนเริ่มต้นแผนการป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติและเบิกจ่ายงบบรรเทาสาธารณภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้วนะคะ มณฑลกวางตุ้งเป็นศูนย์กลางด้านการส่งออกและการค้าสำคัญของจีนและเจอกับฝนตกและลมกระโชกแรงต่อเนื่องช่วงหลายวันมานี้โดยเฉพาะเมื่อวันเสาร์นะคะคุณทรงพจน์
ครับ
ฝนตกหนักต่อเนื่อง สิบสอง ชั่วโมงตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาของวันเสาร์จนต้องระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนะคะ มีประชาชนมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนในเมืองชินหยวนต้องอพยพหนีน้ำท่วม โรงไฟฟ้าได้รับความเสียหายเกิดไฟฟ้าดับกระทบกับประชาชนในบ้านเรือนราว หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น หลังคาเรือนทั่วมณฑลกวางตุ้งนะคะ และทางการต้องสั่งหยุดการเรียนการสอนต่อเนื่องในวันจันทร์ โดยสำนักอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ ไปจนถึงวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นทั้งมณฑลกวางซีกวางตุ้งฝูเจี้ยน และมณฑลเจ้อเจียงค่ะ และในวันนี้ถือว่าเป็นวัน Earth Day หรือว่าวันคุ้มครองโลกนะคะ ตามเวลาประเทศไทย ยี่สิบสอง เมษายน หลายคนอาจจะจินตนาการถึงการมีที่พักพิงใต้ทะเล เพราะว่าเป็นหนึ่งในแหล่งธรรมชาติที่หลายคนอาจจะไปไม่ถึง แต่ว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเนรมิตความฝันนี้ให้กลายเป็นจริงแล้ว และอาจจะเป็นประโยชน์ในแง่วิทยาศาสตร์ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งคุณคมสันศรีชนะวิบูลชัยนำรายงานจากรอยเตอร์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
เมื่อดำดิ่งลงไปใต้ท้องทะเลลึกจะพบพื้นที่มหาศาลที่รอให้มนุษย์เข้าทำการศึกษา หน่วยงานเทคโนโลยีที่มุ่งเน้นการสำรวจมหาสมุทรตั้งความหวังที่จะใช้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาที่อยู่อาศัยใต้ท้องทะเลโดยสร้างจากเครื่องพิมพ์สามมิติซึ่งจะช่วยให้เหล่านักวิทยาศาสตร์อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมใต้น้ำอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ยุคใหม่ในการสำรวจและเข้าถึงชีวิตของโลกใต้มหาสมุทร องค์กรวิจัย Deep ที่มีภารกิจส่งเสริมการสำรวจมหาสมุทรให้มีความแพร่หลายมากขึ้นรวมทั้งต้องการทำให้การศึกษาใต้ท้องทะเลลึกไม่ต่างจากการสำรวจพื้นที่ในภูมิศาสตร์อื่นๆหนึ่งในการพัฒนาที่เป็นหัวใจสำคัญขององค์กรคือระบบที่อยู่อาศัยใต้ท้องทะเล Sentinel ซึ่งนักสำรวจสามารถอาศัยอยู่อย่างสะดวกสบายใต้ความลึกสูงสุด สองร้อย เมตรเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนานถึง ยี่สิบแปด วันเป็นวิธีช่วยลดระยะเวลาการดำน้ำเข้าออกจากพื้นที่ปฏิบัติการ
We are trying to enhance the subsea capability of humans. And through that, we are building an integrated platform. What we have is a habitat system which sits at the core,
ชอน วูเพิร์ต ประธานองค์กร วิจัย Deep ให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าวรอยเตอร์
and the key word in this is optionality.
ว่า สิ่งที่เราพยายาม ทำคือการซื้อเวลาในการ
What we're trying to do is allow individuals to go and be at depths of up to two hundred meters
อยู่ใต้มหาสมุทร ช่วยเพิ่มผลลัพธ์สำหรับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์
for at least
และกิจกรรมสำคัญที่เกิด
a month at a time.
ขึ้นใต้ก้นทะเล
And what we're trying to do is buy time, raise money to see.
ทำให้ทุกอย่างเป็น ไปอย่างไหลลื่นมากขึ้นรวมถึงมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Sentinel ถูกออกแบบมาให้เป็นโครงสร้างแบบ modular หรือมีลักษณะเป็นหน่วยย่อยซึ่งแต่ละหน่วยจะแยกออกจากกันและนำมาประกอบต่อกันได้อย่างอิสระ โครงสร้างเหล่านี้สามารถปรับแต่งให้เป็นห้องนอนส่วนบุคคลสำหรับทีมนักวิจัยจำนวน หก คนที่คอยหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ วูเพิร์ตเสริมว่าที่นอนใน Sentinel อาจจะไม่ได้หรูหราเหมือนกับโรงแรมชั้นนำแต่ก็มีความสะดวกสบาย
six point one meters in diameter, seventeen meters long, and it's split level. So on the top deck, you would have your accommodation, so six individual soundproof rooms.
แต่ละหน่วยของ Sentinel มีความกว้าง หกจุด สองเมตร
One of the challenges in saturated environments is that you
ความยาว สิบเจ็ด เมตร ถูกสร้างจากหุ่นยนต์เครื่องพิมพ์สามมิติจำนวน หก ตัวที่ทำงานร่วมกัน การออกแบบที่อยู่อาศัยใต้ท้องทะเลนี้ได้รับการอนุมัติจาก ดี เอ็น วี หน่วยงานจัดระเบียบและให้การรับรองที่สำคัญที่สุดของโลกสำหรับยานพาหนะใต้ทะเลที่มีลูกเรือ องค์กรวิจัย Deep ได้ปฏิบัติภารกิจที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคนเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของมนุษย์ให้ดำรงอยู่ใต้ท้องทะเลเป็นการพลิกโฉมวิธีการสำรวจทะเลลึกโดยหวังว่าจะนำไปสู่คำตอบอย่างเร่งด่วนสำหรับปัญหาที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่ ทั้งข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ
And everyone's focused on going to space, but we have this wonderful alien world in the ocean, a world that is wholly underexplored. In terms of not only our ability to
วอเพิร์ตประธานองค์กรวิจัย ดีฟเผยว่าที่ผ่านมาทุกคนมุ่งให้ความสนใจในการสำรวจอวกาศ
seabed, is by human eyes
แต่ในความเป็นจริง
or
โลกใต้มหาสมุทรที่ยิ่งใหญ่ยังเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับรอให้เรา
by neurodegenerative or cancer in our ocean,
เข้าไปสำรวจ
not anywhere else in space. So this is the world we need to explore first before we're so keen to get off of it.
เขากล่าวทิ้งท้ายด้วยนะครับว่านี่คือโลกที่เราจำเป็นต้องสำรวจเป็นลำดับแรก ก่อนที่จะตื่นเต้นไปสำรวจดาวดวงอื่น ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน ช่วงหน้ามีประเด็นกีฬาและบันเทิงรออยู่ค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
มาเช็คอันดับหนังทำเงินกันแบบเร็วๆนะคะ อันดับหนึ่งยังคงเป็น Civil War นะคะ ที่กวาดรายได้ไป สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ อันดับสองนะคะ ภาพยนตร์เข้าใหม่ Abigail ค่ะ เป็นหนังกระตุกขวัญแนวแวมไพร์นะคะ ได้ไป สิบ ล้านสองแสนดอลลาร์ในสัปดาห์แรกที่เข้าฉาย อันดับสาม Godzilla X Kong The New Empire นะคะ ก็อันดับสามไว้แน่นที่ เก้าล้านห้าแสนดอลลาร์ อันดับสี่หนังเข้าใหม่ The Ministry of Ungentlemanly Warfare นะคะ คว้าไปได้ เก้า ล้านดอลลาร์ และอันดับห้าเป็นหนังอนิเมะค่ะ Spy X Family Code White นะคะ คว้ารายได้ สี่ล้านเก้าแสนดอลลาร์ค่ะ และส่งท้ายกันวันนี้นะคะ แมดิสัน เจ แคสทีน สร้างความคึกคักให้กับวงการฟุตบอลหญิงไทย หลังจากฝากฝีเท้าในการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเมื่อปีที่ผ่านมา และปีนี้นะคะ ลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย สิบหก ปีกำลังเตรียมเข้าค่ายเก็บตัวในการช่วยทีมชบาแก้วชุดเล็กในรอบชิงชนะเลิศที่อินโดนีเซีย ไปติดตามเส้นทางของแมดิสันได้จากรายงานพิเศษของผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ไทยคุณวรังคณาชมชื่นค่ะ
แมดิสัน แคสทีน เป็นนักเตะฟุตบอลที่โค้ชยกให้เป็นกองหน้าที่มีไหวพริบ ลีลาการรุกและการทำประตูที่แพรวๆ ไม่ว่าจะเป็นในการแข่งฟุตบอลระดับโรงเรียนมัธยมศึกษา ระดับสโมสรเยาวชนหญิงชั้นนำของสหรัฐอย่าง อี ซี เอ็น แอล หรือในศึกชิงแชมป์เอเชียฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ที่เธอลงเล่นให้ทีมชาติไทยและยิงไป สี่ ประตู ช่วยให้ทีมชบาแก้วลอยลำเข้ารอบชิงชนะเลิศ
It was not real to me. I would have never thought in my life that I would have made a debut for a national team, especially a Thai national team, and scoring a goal in my debut.
แมดิสันหรือน้องเมย์ให้สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ ไทยว่า เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าในชีวิตนี้จะติดทีมชาติไทย และจะสามารถยิงประตูได้ในการลงเล่นให้ทีมครั้งแรก
My Thai national team friends, that's the celebration I hit after my first goal. And then a lot of my American
ตั้งแต่ ฝากฝีมือไว้ในรอบคัดเลือกในปีที่ผ่านมา ชื่อของแมดิสันก็ได้รับการพูดถึงในสื่อต่างๆ พร้อมกับจำนวนผู้ติดตามที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งในสนามและในโลกออนไลน์
I was overwhelmed with all the support I got, and I was like, I wanna keep playing for this country. Like, I love it here. Uh, I wanna, I wanna
กำลัง ใจและแรงสนับสนุนที่ได้รับ
be the best I can for this country.
ทำให้นักเตะเบอร์ สิบเก้า ของทีมชาติไทย
So it just really excited me,
รู้สึกตื้นตัน
me. I was able to
เธอบอกว่าอยากจะสวมเสื้อเล่นให้ทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต ในเดือนนี้แมดิสันได้ตีตั๋วจากสหรัฐเดินทางมาไทยอีกครั้ง เพื่อเข้าค่ายฝึกซ้อมและคัดเลือกตัว ก่อนไปแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนพฤษภาคมนี้
แม่จะไปฝั่งนู้นลูก
สาวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย สิบหก ปี เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุเพียง สี่ ขวบ ความหลงใหลฟุตบอลเริ่มจากการที่แมดิสันไปดูพี่ชายไล่เตะลูกกลมๆ ก่อนจะติดใจและขอให้พ่อแม่พาไปหัดเล่นอย่างจริงจัง
Yeah, I love training and practicing and just and just playing because since a young age I've realized that I wanted to go pro and that's all I want to do.
แมดิสันกล่าวว่าเธอรักการซ้อมและเล่นฟุตบอลมาก เธอยังรู้ตัวตั้งแต่ยังเด็กว่าเป้าหมายเดียวที่เธอต้องการคือการเป็นนักฟุตบอลมืออาชีพ ถึงแม้จะเกิดและเติบโตที่สหรัฐ แต่เส้นทางฟุตบอลของแมดิสันแคสทีนผูกพันกับเมืองไทยเป็นพิเศษ ทุกครั้งที่เดินทางมาประเทศไทย เธอจะขอให้คุณแม่พาไปเรียนรู้ทักษะฟุตบอลเพิ่มเติม จากโค้ชชาวไทย และได้ฝึกซ้อมกับกลุ่มเด็กผู้ชายล้วนทุกครั้ง
We're gonna do inside, inside. So like just inside, inside.
ปัจจุบันน้องเมย์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ที่โรงเรียน Wesleyan Christian Academy ในเมือง High Point รัฐ North Carolina นอกจากจะเรียนดีได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ เธอยังฝึกซ้อมอย่างหนัก เป็นกองหน้าตัวฉกาจของทีม เอ็น ซี Fusion สโมสรฟุตบอลหญิงแนวหน้าของรัฐ โดยเธอใฝ่ฝันที่จะเล่นในระดับมืออาชีพ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกฟุตบอลชั้นนำของโลก
The biggest lessons I've learned in my soccer career is you can never be comfortable with anything. Like when you're comfortable, that's when you start slacking, and that's when you
แมดิสัน กล่าวว่าสิ่ง สำคัญที่เธอ
start relaxing a little too much.
ได้เรียนรู้จากการเล่นฟุตบอลเป็น
So when it pushes me out of my comfort zone, it makes me wanna work harder
เวลา หลายปี คือเธอจะไม่ปล่อยให้ตัวเอง พึงพอใจ
and gain my spot.
หรืออยู่ตัวกับอะไรง่ายๆ เพราะนั่นจะทำให้เริ่มขี้เกียจและสบายมากเกินไป แต่เมื่อเธอได้ผลักดันให้ตัวเองออกไปอยู่นอกคอมฟอร์ตโซนเมื่อไหร่ เธอก็จะได้เห็นตัวเองพยายามและพัฒนามากขึ้น
Number six, Madison Castine.
ปัจจุบันมีนักฟุตบอลหญิงชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียในสหรัฐเพียงไม่กี่คน ที่ได้เล่นในระดับ National Women's Soccer League ลีกฟุตบอลหญิงสูงสุดในสหรัฐ หรือติดทีมชาติฟุตบอลหญิงอเมริกัน แต่แมดิสันไม่ได้มองว่านั่นเป็นอุปสรรคแต่อย่างใด
I don't see myself as different from anyone else. It's not about how you look, it's about how hard you work and how good you are
เธอ มองว่าตัวเองไม่ได้
and how much
แตกต่างจากนักฟุตบอลหญิงคนอื่นๆ
work you put in and how hard you train.
การที่จะไปถึงความฝันหรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาหรือเชื้อชาติ แต่ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อม ความทุ่มเท ฝีเท้า และผลงานที่ฝากเอาไว้บนสนามการแข่งขัน โค้ชของแมดิสันคาดว่าในฤดูร้อนของอเมริกาที่กำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มหาวิทยาลัยทั่วสหรัฐจะเสนอทุนการศึกษาและที่เรียนให้นักฟุตบอลระดับมัธยม แมดิสันจะได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจจากสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของประเทศ ส่วนในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จะมีขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียในเดือนหน้า ทีมชาติไทยถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม B ต้องลงฟาดแข้งกับแชมป์เก่าอย่างญี่ปุ่น จีนและออสเตรเลีย
It's gonna be very hard. It's gonna be tough games, but we have to have a good mentality going in. We're gonna have to work harder than them.
ถึงแม้จะยอมรับว่า เป็นศึกหนักแต่แม
We have to want it more than them.
ดิสันกล่าวทิ้งท้าย
And then we can never give up.
ว่าเธอและเพื่อนร่วมทีมจะตั้งใจฝึกซ้อมให้หนัก
Like, even if they score on us.
และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพื่อพยายามไปสู่ชัยชนะ ดิฉันวรังคณาชมชื่น Voice of America รายงานจาก High Point รัฐ North Carolina
ขอบคุณมากค่ะ คุณวรังคณาค่ะ และที่จบไปค่ะ คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณทรงพจน์สุภาผลผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิติการคุณทรงพจน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นน้องเมย์แล้วล่ะ จะได้เล่นกีฬาเก่ง เพราะว่ามีทั้งน้องเมย์
<laughs>
ฟุตบอลหญิง น้องโปรเมย์นักกอล์ฟหญิง
อ่า
และน้องเมย์ตีแบดอีกสองคนอีกต่างหากนะคะ
ใช่ใช่คน่ชื่อเมย์
ใช
น่าจะได้
เก่งทุกคน
มีอนาคตดีนะคุณทรงพจน์
จริงๆฮะเดี๋ยว
ใช่
นอกจากเมดิสันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักเราจะมีเรื่องของน้องอีกคนหนึ่งชื่อเมย์เหมือนกันฮะอันนี้เป็น่
ใช
เป็นนักออกแบบใช่ไหมแฟชั่น
ใช่ แต่ว่าเรื่องของน้องเมดิสันเนี่ยยังจะเจาะลึกไปถึงเรื่องว่าผู้ที่เป็นลมใต้ปีกของเขาก็คือคุณพ่อคุณแม่ว่ามีการสนับสนุนน้อง
อืม ใช่
ให้มาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
ตอนตอนที่สองฮะตอนที่สองมีอีกตอนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ แต่น้องเมย์พูดดีมาก น้องเมย์คนนี้นะคะพูดดีมาก
ครับ
น่าสนใจมาก ในเรื่องแรงผลักดันออกจาก comfort zone จะได้ไปทำอะไรเก่งสักอย่างหนึ่งใน
ขอเปลี่ยนชื่อเป็นเมย์ชั่วคราว ใช่